อยากไปดูดาวพลูโตทำได้ไหม ดูดีอยู่ในไลฟ์ปะ โทรดีกว่า หนูดีพี่ขอ เอางี้แจ้ง adventure ให้พี่ที ใช่ เอาเป็นทานอสก็ได้ถ้าทานอสว่างขอคิวพรุ่งนี้เลย บอกทานอสว่า พี่กับชาจะไป พลูโตดาวพลูโต แจ้งทานอสให้พี่หน่อย จบ มีอะไรทำไม่ได้ พี่นัดคิวทานอสละ อาจจะมีเดี๋ยวพี่จะให้แก๊ง adventure ไปด้วย คอยดูแล เพราะถ้าเราออกไปจากนอกโลกเนี่ยพี่ไม่มั่นใจว่าเราจะไปเจออะไรบ้าง คิดว่าทานอสคนเดียวน่าจะเอาไม่อยู่